สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายวัดสุภูสุคนครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงเองกลับมา เข้าสวนหาเห็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ในช่วงเที่ยงพี่น้อง กลับมาหาเห็ด โคนพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ถุง กระถางพี่น้อง หิวมาเพื่อที่ไป <laughs> หาเห็ดอันดับพี่น้อง ยังบ่ทันได้อยู่พี่น้องเอ้ย อ่า หาอยู่หากินธรรมชาติพี่น้องเอ้ย โอ้ยพอแล้วพี่น้องพอแล้ว เบิ่ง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 พี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้อง อ๋อพี่น้องดอกงามงามพี่น้องเอ้ย นี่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  โอ้ยพี่น้องตัวอีตัวอิวป้าพี่น้องพี่น้องพี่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 น้องเห็นบ่ เบิ่งสิปรับความหลังให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เอ้ยดอกเพิ่นพี่น้องมันดอกงามพี่น้องเอ้ยปุ่นปุ่นปุ่น ต่อยแต่แอวพี่น้อง ปาดเด้อ หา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 พี่น้อง ปุ่นปุ่น อุ้ยขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ย นี่นะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ อืม นี่ พี่น้องเอ๋ย หลายหลายครับ โอ้ยพี่น้องปูนในป่าพี่น้องเอ้ย ปุ่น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  นี่พี่น้องเห็นบ่ อืม ได้พี่น้อง ออกมาพี่น้อง ในป่าหญ้าพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่กำลังออกกับพี่พี่น้องนี่พ่นดินเลยพี่น้องเห็นบ่ มีดอกเพิ่นพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่งามๆพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องหุบภูทางนี้ นี่พี่น้อง เต็มพ้นอาญะพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 พี่น้อง มาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเอ้ย นี่พ่อพี่น้องเบิ่งจะเบิดให้เบิ่งพี่น้อง ป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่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  พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดอกงามงามพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเปิดเกิดอยู่นำ ป่าไม้พี่น้อง ขากระเหย้าพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พุ่น อืม เป็นตาสะออนพี่น้องพุ่น พอดีฮู้แกงแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เป็นข้างหลังมันพี่น้อง นี่นี่เห็นบ่จะเปิดให้เบิ่งพี่น้อง เปิด ว้าตัวนี้บ่ปานใดพี่น้องเอ้ยแก่ละตัวนี้ ถอนยอมเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวเอากระถางไปก่อนพี่น้อง เพิ่นดีอยู่ในป่าหญ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นดีอยู่ในพื้นใบตองพี่น้องใต้ใบตอง เปิด แท่นแท่นแท่นผุ่นพี่น้อง แท่นแท่นแท่น อืม ถอดเอาเลยพี่น้องเอ้ย กำลังหวานพี่น้อง นี่ ปึ๊บ หยับพี่น้องต้องมีดปาดก่อน มีดปาดก่อน เหนียวพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ ปาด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  ปึ๊บ อันนี้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ หมู่หนึ่งพี่น้องยังบ่ทันได้เบิดอยู่เด้นี่ เดี๋ยวสิหาเบิ่งหมู่เพิ่นต่ออีก นี่พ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 ี่น้อง เออพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น พุ่น อ๋อเพิ่นเกิดใกล้ใบไม้พี่น้อง นี่ นี่ คิดเอาเลยพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆพี่น้อง เบ้าหลังพี่น้องเอ้ยเบ้าหลังบ่ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆสิมาแย่งบ่ทันเพิ่นพี่น้อง นี่ ดอกงาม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  ทันทันทัน อืม อืมเต็มกำพี่น้อง ทางในพุ่นก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่พี่น้องกำลังแตกออกมานี่ นี่โอ้ กำลังแตกพี่น้องเอ้ย จิ้มเลย มีบ่เนาะเพิ่น ชวด ปึ๊บ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย